สวัสดีค่ะ แล้วทุกคนก็อยู่ในช่อง doo yong a ต้องให้เธอ represent เลย เพราะว่านี่มันบ้านเธอ บ้านนี้ฉันไม่ค่อยแบบรู้จักแนะนำสิ
มันใหม่เหมือนกันกับค่ายนี้ DeeHup House นั่นเองนะคะแว่วๆมาว่ามันมีหลายเรื่องที่จะจ่อลงในปีนี้ กับเรื่องค่อยๆรัก
Step by Step นั่นเองฉันได้เห็นพระเอกแล้วแล้วก็
ใช่ไหมมันตรงจริต
พระเอกอะ
มันจริต
มันคือ daddy อะ
ใหญ่วัยสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย ใหญ่ไปปะ
daddy ที่แปลว่าพ่อของจริง
เพราะว่าในเนี้ยเขาเป็นถึงบอสอะ
โอ้ยจริง
บอสเป็นอะไรว่าไป
เนี่ยพอเรื่องนี้มาฉันเห็นแบบแวบๆฉันรู้สึกมีความหวังอะ
ว่า
ซี อี โอกับฉันอาจจะเป็นไปได้
เป็นผู้ชายอะมึงมีผัวไปแล้ว
ลูกสองแล้วค่ะ ซี อี โอ ที่แบบ
มีแต่คนมาจีบแต่เป็นเรื่องงาน
นั่นน่ะสิ
ก็ไม่ไม่รู้ว่าเส้นเรื่องเป็นไงเพราะไม่มีใครเคยอ่านนิยายเรื่องนี้เลย
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าพนักงานออฟฟิศอย่างเราเราจะพิชิตใจ ซี อี โอ ได้อย่างไร
ไปดูกันเลยครับกับ
ค่อยๆรัก
Official Trailer จ้า
สวัสดีครับ ผมชื่อพัดเด็กจบใหม่ไฟแรงที่ฝันอยากทำงานในบริษัทดีๆ อย่างเจียกรุ๊ปพวกคุณคงคิดว่าผม happy กับการได้ทำอย่างที่ฝันใช่ไหม
พัดเอกสารการประชุมพี่เมื่อไหร่จะได้
ไฟล์ที่พี่ขอวันนี้ได้หรือยัง
ลงไปเอาเฉาก๊วยให้พี่หน่อยสิจ๊ะ ไม่เยอะหรอก ลงไปเลยจ้ะ เข้าใจมากนะ
อรุณสวัสดิ์ลูกพัดขอให้เช้าวันนี้เป็นวันที่ดีนะลูก อย่างที่ป้าเคยบอกเสมอว่า เมื่อไหร่ที่งานบั่นทอนจิตใจของเราเกินไป ก็ต้องลองถอยมาสักก้าว
ขอโทษนะครับ ให้ผม
อุ้ย อุ้ยเจ้ากล้วย
เพื่อตัวเองธเนศตั้งวัฒนา
ให้ผมเลี้ยงกาแฟเป็นการขอโทษได้ไหมครับ
คุณทำงานอยู่ digital marketing เหรอครับ
นี่คุณรู้ได้ไงเหรอครับ คนในแผนกอะกลัวเมเนคนนี้มากเลยครับ
ชื่อเจ๋งแต่นิสัยเฮงซวย
ชอบจิกเป็นไก่
ไม่มีความเป็นมนุษย์แต่สั่งสั่งสั่งอย่างขี้มูอะ
คนเขาเกลียดกันทั้งแผนกแล้วจ้า
มีดีแค่ตัวหอมกับหล่อ
คุณเจ๋งเมเนคนใหม่เขารอพบเธออยู่
โป๊ะ
เจอกันอีกแล้วนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะ คุณเจ๋งค่ะ ไม่นึกเลยว่าจะเป็นแบบนี้ I have my coordinator help. Hey.
Because I have always been the one who cleans them up.
ไปฉีกหน้าพี่หญิงแบบนั้นแน่ครับ
แต่พี่หญิงเขาโยนความผิดให้พัดก่อนนะครับ
ผมเข้าใจนะครับว่าคุณคงรู้สึกเหมือนถูกใส่ร้าย แต่ผมว่าคุณควรจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้เหมือนคนที่เขามีวุฒิภาวะเขาทำกันนะครับ ปัญหาเดิมๆครับ
ถ้าคุณบอกผมก่อนเนี่ย เราจะได้แปะรูปลงสไลด์ให้มันเหมาะสม
He always wanted to direct
หรือคุณจงใจทำแบบนี้เพราะคุณอยากจะเอาคืนผม
everything in his own way
อย่าเอาอารมณ์ส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานสิครับ
แรงไปไหมวะ
ต้องมาด้วยเหรอ
ใช่จริง
Shit แล้วน้องโดนไล่ออกทำไงอะ
ชิบหายละ
ชิงลาออกก่อนดีกว่าถูกไล่ออกนะพี่ พัดก็ยังคิดสาเหตุของการลาออกไม่ได้เลยอะ
ถ้าก่อนหน้านี้ผมได้พูดหรือทำอะไรให้ใครไม่สบายใจ ผมขอโทษนะครับ มีคนบอกผมมาว่าความสัมพันธ์ในทีมที่ดีจะทำให้พวกเราเนี่ยทำงานกันราบรื่น
หรือคุณเจ๋งเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริง
ร้านเนี้ยเป็นร้านลับที่ผมกับจ๊าบชอบแอบมาดื่มกัน
คุณเจ๋งไปเต้นกันไหมครับ
ผมเต้นไม่เป็น
อุ้ย
ตัวนี้ก็น่ารัก ตัวนี้ก็น่ารักพัดว่าร้านคุณเจ๋งอะน่าจะมีจัดกิจกรรมแบบนี้บ้างนะครับ
ถ้าผมจัดจริงๆอ่ะเราต้องขึ้นไปร้องสักเพลงนึงนะ
คนหนีหมดร้านแน่
แต่ผมยังอยู่ พัดแค่ต้องเชื่อใจตัวเองเหมือนที่ผมเชื่อในตัวพัด
การที่พูดใน
จากสีขาวเปลี่ยนเป็นให้เหมือนสไลด์อันแรกสไลด์เนี้ยผมชอบนะ
ใจจะไม่ไหวแล้ว กูลาออกเลยนะ เพื่อนพรุ่งนี้กูไม่ไปทำงานด้วยแล้ว กูขอโทษด้วยจริง ๆ บริษัทอยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่ไหน ไปเลยพร้อมเริ่มงานพรุ่งนี้
digital marketing
อุ้ยมัน
ตรงอ่ะ มันถูกเพลงอ่ะ
หนูประสบการณ์เจ็ดปีที่ได้ทำมา
สิบค่ายเหรอ
กับสิบค่าย
เจ็ดปีไม่ได้บอกว่าที่เดียวนะ
เป็นแบบ daddy ในอุดมคติของจริงแบบพูดทำนองนี้โทนเสียงนี้จังหวะนี้
ต่ำๆอ่ะ แล้วอยู่ในคอ
ทุ้มๆมากเอ๊ะจะมีคนมาโค่นพี่พายุแล้วเหรอ แบบด้วย body เขาทุกอย่างอ่ะมึงอ่ะเมื่อกี้มึงฟังมันมันไม่ไหวอ่ะแต่มันอย่างเงี้ย
มันหงิกเหรอ มันหงิก
มันเก่งไปหมดทุกตัวแล้วว่าเฮ้ยดูเรื่องนี้ดูเลยไม่ไม่ดู teaser แล้ว
จบเลยเหรอ เดี๋ยวไปเจอ อี พี หนึ่งเลยค่ะ
เข้าไปนอนที่ห้องบนเตียงกับผมก็ได้นะครับ จะได้สบาย
จบ
โอ้โห หล่อชิบหาย หล่อเกินคน
ๆ อันนี้จ๊าบน้องชายผมเองครับ
ทำไมถึงทำงานคนละสายเลยล่ะคะ
เจน เป็นโปรดิวเซอร์ของบ้านเจง
จ้าบแอบถ่ายหล่อโคตรน่ารักอ่ะ
Influencer Marketing มีแนวโน้มคุณพัดนี่เขาเป็นเลขาคุณเจ๋งอะครับ
นี่ไงพี่พุทธอะชอบแกล้งตลอดเลย
ไอ้นี่เหรอเจ๋ง คุณทำให้พัดที่กินไม่ได้นอนไม่ได้กี่วันนะ
ใหญ่เต็มเลย
โอ้ยจบไม่ได้
น้องมีแฟนแล้วหรือยังครับเนี่ย
ผมนี่อิจฉาคุณเจ๋งจังเลย ไม่เห็นท้องฟ้าสวยๆแบบนี้ทุกวันเลย
อย่ามาขายว่าไม่นามา
แต่วันนี้สวยที่สุดเลยนะ
ว่ะ
เพราะว่ามีพัดอยู่ตรงนี้ไง
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะ
ครับ step by step นะ พอดีที่ร้านเขามีโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ผมทานคนเดียวคงไม่หมดหรอก พัดมาทานด้วยกันไหมครับ
สิบแปด เมษาโอ้โหเป็นเดือน จะได้ดู
ดูแน่นอน ดู ดูเลย
มันตรงสายงานแกอ่ะ แกสามารถพูดได้ทั้งเรื่อง คอยดู
ฉันจะวิจารณ์ว่าเน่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 จะไลฟ์แบบเน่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 
แกจะเป็นเด็ก intern เหรอ เป็น feel นั้นแล้วเหรอเนี่ย
จริงฉัน
คืออาชีพแกอะ
ฉันคือเขาเรียกว่าอะไรนะ audit ฉันเข้ามาตรวจงานเลย
Audit
Audit
ที่แปลว่าบอลอะ
คนดีจัง คนเยอะมาก
เยอะ มีแต่ตัวแบบเป้งๆ เห็นไหมตัวพ่อตัวแม่
จริง ไม่แน่ใจว่าดีฮับเฮามันเป็นของนี่ด้วยหรือเปล่า เป็นการร่วมมือระหว่างพี่อัพอะ
อ่า
เออ
เออเออก็เห็นหน้าเขาบ่อย
อาจจะ อืม
บ่อยมากๆอ่ะหลังจากที่เขาเคยเล่นซีรีส์เรื่องนับสิบจะจูบเออจำได้แล้ว
เอ้ยแล้วเขาก็มาเล่นด้วยอ่ะแล้วเขาจะเป็นแบบเป็นอะไรอ่ะ เป็นเป็นตรงกลางของน้องเหรอ
ร้ายว่ะ
ใช่ไหม
เหมือนจะร้ายเลยอ่ะ
แล้วเขาเป็นเลขาพี่เจ๋งด้วยอ่ะ ใครจะเป็นเลขาพี่เจ๋งได้ดีเท่าไหร่ไม่มีหรอกค่ะพี่เจ๋งลองเปลี่ยนไหม
เอาตัวนางออกไปเลย
เดี๋ยวมารอดูกันละกัน
เออใครรอบ้างใครรอบ้างลองเมนต์มาหน่อยว่าควรทำไม่ควรทำ
เออ
แต่ไปแล้วนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ
จากที่ได้ฟังโทนเสียงเขาแล้ว
มันจะไหวเหรอ
มันไม่ไหว
แล้วซีนถอดเสื้อเมื่อกี้
อุ้ยเก่งตีนนะทุกคนตอนเนี้ย
แฮชแท็กเก่งตีน
คนใครรออย่างที่มาซาวเสียงกันหน่อยว่าเอ้ยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยเริ่มกลางๆปีเนี่ย มันเริ่มมาแล้ว จะเริ่มเยอะขึ้นเราจะได้เลือกทำถูกเพราะเราบอกไปแล้วว่าเรามีแบบแค่สามเรื่องเท่านั้น
ต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์เรามีโควต้าแค่นี้อะ
รอติดตามเลยนะครับ กับค่อยๆรักนั่นเองนะครับ ทาง D Hub House Channel YouTube นั่นเองนะ ติดตามได้นะครับวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับ on air เป็น อี พี แรกนะครับ ทาง WeTV นะครับหรือก็ช่องวันนั่นเองนะ
มาดูย้อนหลัง อุ๊ย จะทำหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ แกก็พูดไปเรื่อย
ซาวเสียงก่อนนึกอ่ะ
เม้นมาเม้นมา
โอเคได้ค่ะทุกคนอ่ะเราคิดว่าทุกคนคงดูไปแล้วแหละสำหรับตัวอย่างนะอุ้ยมาแชร์หน่อยพระนางคือยังไง
อืม
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยมันดีงามเหลือเกิน อยากรู้ว่าตัวพระเนี่ยเขาสูงเท่าไหร่สูงมาก หรือว่าน้องตัวเล็กกว่า
ใช่
งง วันนี้นะคะก็ฝากทุกคน คอมเมนต์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
สวัสดีไปแล้ว
บ๊ายบาย เจอกัน สิบแปด เมษายน
เปิดสงกรานต์เจอเลยเหรอ
เล่าเล่า
กู
มันตรงใจ